สวัสดีครับ คลิปนี้สิมาแนะนำยาดี แก้แผลในปากนะครับ แผลผุพองในปาก จากพืชผักใกล้บ้านใกล้ตัวเฮานี่แหละ คือต้นแคครับ แคขาว แคบ้านครับ แคขาวแคบ้านนี่แหละ เว้าพื้นแคนี่ก็เป็นผักได้เนาะครับ ดอกก็กินได้ ยอดก็กินได้ แต่ส่วนที่สำคัญของแคก็คือ ส่วนเปลือก บริเวณเปลือก ต้นแคที่มีอายุ 3 ถึง 4 ปีเนี่ยจะมีเปลือกหนาครับ ส่วนที่เป็นยา ไปครับ ไปเบิ่ง นี่ครับ เฮาก็ถากเอาครับ สับเอาบริเวณที่มัน เขาเอิ้นเปลือกมันนะครับ อันนี้เป็นยาแก้ร้อนใน เป็นแผลผุพองในปาก แถวภาคอีสานเขาว่าปากเป็นกาง ปากฮ้อนในนี่ครับ เอาเปลือกมันนี่ครับ ไปอมไว้ในช่องปากครับ เช้าแลงครับ ทำติดต่อกันบ่เกิน 3 มื้อหายขาดครับ แผลในปากเนี่ย อย่าล้างน้ำเด้อครับ เฮาได้เปลือกมา เฮาก็มาลอกเปลือกที่มันตายแล้ว เซลล์ที่มันตายแล้วออกครับ แล้วก็ฉีกเอาส่วนที่เฮาที่ต้องการ ส่วนแดงๆ นะครับ เป็นเนื้อแดงๆ นี่ส่วนที่สมบูรณ์ครับ ก็ฉีกออกครับ หรือว่าเฮาจะห้ามล้างน้ำเด้อครับ ส่วนนี้ได้มาแล้วบ่ต้องล้างน้ำ ฉีกหรือสับให้พอดีคำครับ แล้วก็เอาส่วนที่เฮาต้องการนี่ครับ อมไว้ในปากเฮาครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ มื้อหนึ่งก็อมเช้ากับเย็นครับ ทำติดต่อกันบ่เกิน 3 มื้อครับ หายครับ แผลในปากครับ แผลผุพอง แผลในปาก ลองไปทำเบิ่งเด้อครับเด้อ ผู้ใดเป็นแผลตามช่องปาก เด็กน้อยเด็กเล็กเป็นกาง บ้านผมเอิ้นว่าเป็นกาง คนอีสานเขาว่าปากเป็นกาง เปลือกแคนี่แหละครับ ได้ผล 100% ครับ